เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ที Let's Go นะครับผมวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Ark Survival อี พี ที่ หก ครับผม ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะที่ลงคลิปทิ้งช่วงไปหน่อยพอดีช่วงนี้ยุ่งๆนิดนึงนะแต่ก็จะพยายามทำให้สุดความสามารถนะครับผม โอเคฮะไปลุยกันเลยครับผม Let's go มา ก็วันนี้ก็ที่เห็นเลยเปิดมาก็จะเห็นได้เลยว่าสร้างบ้านใหม่ฮะ <laughs> หลังจากที่ไปลงดันกบมาอ่าแล้วก็ได้ซีเมนต์มาก็อัปเกรดบ้านบางส่วนฮะยังเหลือยังเหลืออยู่นะ
ใหญ่มาก
ก็คือเป็นเสาบ้านที่เรายังไม่ได้อัพเพราะว่าแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
Okay.
<chuckles>
<laughs> แล้วก็มีเครื่อง indus ที่ใช้พวกซีเมนต์ทั้งหลายฮะอย่างเช่นไอ้เจ้าเครื่องเตาปิ้งอันนี้อ่าได้อาหารเร็วมากลองใส่เข้าไปดูลองใส่เข้าไปดูฮะนี่เป็นไงเป็นเนื้อแล้วมันก็จะแบบมันจะมันจะย่างเร็วมากใครดูอ่าแป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวปุ๊บมาเป็นไงโอ้โหเออใช่มันมัน
อ๋อ อ๋อ เร็วเกินหมดเลย
burn ได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ที่จะนำเสนอเลยฮะก็คือเราได้ทำอานของเจ้านกยักษ์ฮะหลังจากที่ไปแอบฟาร์มมาฮะได้อานมันมาแล้วโอ้โหเท่สุดๆ
อย่างเท่อะ เกินจริง
แล้วก็มีไอ้เครื่องนี้ฮะเครื่องไอ้เตาหลอมใหญ่ ก็จะหลอมหลอมหลอมเหล็กได้เร็วขึ้น
ๆ ไว้ทำอะไรอะพี่?
ก็พอๆกับ mod นั่นแหละเขียนผิดอีกแล้วเขียนผิดตลอดอันนี้โอเคเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองมาดูนะไอ้ของชิ้นนี้มันคือมันจะมันจะแบบถลุงได้เร็วกว่าของ mod ก็ว่าเร็วแล้วอะไอ้ตัวนี้คือเร็วเร็วกว่าของ mod มาก แล้วก็ใช้ใช้แค่แก๊สอะไรพวกนี้ในการเป็นเชื้อเพลิงนั่นเองแล้วก็วันนี้เราจะมาทำอะไรกันชัย
เราจะไปขึ้นเหนือครับพี่
ขึ้นเหนือกันใช่ไหมเออแล้วก็ลืมให้ดูไอ้นี่ข้างบนบ้านฮะอันนี้เอาไว้ว่าจะปลูกต้นไม้ฮะเป็นไง
เอาไว้อาบน้ำครับเนี่ย ฝักบัว
เอาเหรอฝักบัวใช่ไหม
อ้าวไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ?
<laughs> เออข้างล่างเป็นที่นอนเป็นไงนอนแล้วก็นอนดูกระจกอีกทีหนึ่งไอ้ไม่มีไม่มีหลังคาด้วย
<chuckles> พายไดโนเสาร์แย่
<laughs> โอเค ใช่ใช่โอเคแล้วก่อนที่เราจะไปอ่าไอไอแดนเหนือเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมีชุด fur นะชุดที่ใช่เป็นชุดกันหนาวอ่ะเดี๋ยวพี่เซตปืนเซตอะไรนิดหน่อยก่อนอ่าในปืนเลขห้าแล้วก็กระสุนยาสลบพอได้อยู่ว่าจะไปหาจับตัวอะไรแปลกๆด้วยวันนี้เดี๋ยวพี่จะอาสาขี่นกใหญ่เองไทยขี่เจ้าพวกอาเจนไปแล้วกันไป
ชุดกันหนาว อาได้ โอเค
เริ่มกันเลยเดี๋ยวพี่คิดว่าเราจะไปแดนเหนือตรงภูเขาซ้ายบนเป็นไง
จัดไป นำไปเลยลูกพี่
โอ๊ยแต่พี่รู้สึกว่าสถานะมันร้อนอ้าวหายแล้วโอเคไปบินกันไปรอพี่ด้วยนะ
ยิ่งบินสูงยิ่งหน
พี่พี่บินช้า <laughs> นกยักษ์พี่แม่งบินช้าอ่าใส่ชุดนี้แล้วมันจะค่อนข้างร้อนนะเพราะว่าไอชุดมันกันหนาวไงมันไม่ได้กันร้อนมันก็ต้องธรรมดาเป็นเรื่องปกติเฮ้ยหนาวอ่ะชัยพี่ยังหนาวอยู่เลยว่ะใส่ชุด
ผมก็ยังหนาวอยู่อะ
ขึ้นปะขึ้นสถานะหนาวปะ
อา แต่ไม่หนาวถึงเจ็บแล้ว แต่ก็หนาวอยู่
โอเคโอเคดีดีโอ้ยหิวข้าวโอเคกินข้าวอ่ะนะมาใช้เรามาสำรวจกันนี่ใช้ awesome card นะเปิดดูเลยอื
Okay.
มตรงนู้นมีแรดด้วยว่ะชัย
เฮ้ย แมงมอส
ไหนแมมมอส
นี่ ๆ ๆ แมงมอสดำ
อ๋อ เออว่ะ
โอบก่อนไปเลย
อยู่ไหนอะใช่อยู่ไหนไป
นี่ไง นี่ไง อยู่
แล้วก็ทางนี้อ่าตัวนี้เลยตัวนำเสนอเลยใช่นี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 ่
ไหนครับ?
ไอหมูพวกเนี้ยนี่เนี่ยเห็นหมูปะสี่ตัวเนี่ยมันมีอยู่สี่ตัวมันตีก่อนมันตีก่อนใช้ขึ้นมามันจะมี
อ๋ออ้าว อ้าวๆๆอ้าวอยู่ดี ๆ ลงมาตี
นี่นี่เห็นเห็นตัวเลเวลห้าสองป่ะเราเล็งตัวห้าสองไว้เลยเพราะว่าเราจะเราจะใช้มันมันสามารถฮิวได้เว้ยเมื่อกี้ใช้เห็นป่ะใช้ตีมันทีหนึ่งอ่ะปึ๊บแล้วเดี๋ยวดูดูดู
อาใช่ ๆแล้วเพื่อนมัน heal
ใช่ใช่แล้วมันจะมีสถานะฮิวเว้ยก็คือพอลามันโดนตีแล้วมันจะฮิวมันเป็น skill passive เนี่ยคือวิธีฮิวอย่างหนึ่งในเกม ARK งั้นเราก็มาตีเลยตีสองตัวแล้วเหลือตัวเวลห้าสองไว้ใช่ เห็นป่ะเห็นเอ้ยตัวนั้นนะตัวนั้นนะใช้ใช้เปิด awesome card เลยมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะเวลห้าสองก็อย่างนี้ฆ่ายากอ่ะเนี่ย
ใช่
ก็อย่างนี้จับยากแต่ไม่เดี๋ยวพี่
มันควรต้องลงไปแทงว่ะพี่ แทงเป็นตัว
ไม่ไม่ไม่นี่ไงชัยมาจอด
ๆไป อามีตัวมีตัวหนึ่งเบี่ยงออกไปแล้ว มีตัวหนึ่งเบี่ยงออกไปแล้ว
อ่าตัวห้าสองเอาเลยฆ่าเลยฆ่าสามตัวนี้เลยชัยมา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  ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน เออเราเฮ้ยมันไปฆ่าแมมมอสว่ะชัยเอาอาเจนไปฆ่าแมมมอสหน่อย นี่ตัวใหญ่เออสวย
ได้ ๆเรียบร้อยแมมมอธตาย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชัยชัยมีกระสุนยาสลบกี่นัดอ่ะ
อา ผมมีอยู่ ยี่สิบห้า ครับพี่ตอน
โอเคงั้นเราได้เอาตัวนี้น่าจะได้อยู่นะเท่าที่ดูแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันเป็นสายพานด้วยเด็แบบพานไปต่อยคนนู้นคนนี้มั่วทั่วโอ้ยโดนไปหนึ่งทีฮิวดิฮิวดิเดี๋ยวใช้เอาอาเจนมาจอดบนหลังนกยักษ์ก็ได้นะ
อา ได้ ๆ ๆ
ลองลองมาเออแล้วมาช่วยกันยิงเดี๋ยวพี่ โอเค
เหี้ย นกยักษ์อยู่เฉย
โอ้ ไปไหนละไปไหนละ
อ้าว ปัญหาเกิด
เป็นไรอ่ะกระโดดลงไปใช่ไหม เรียกดิเรียกดิ
ยิงแม่งเลย
เรียกเรียก
อา ผมยิงเลยยิงเลย
เออว่ะ ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่อยู่ข้างบน ใครพี่ลงไปแล้ว
เจ็บไปดิมึง
โอ้ยเอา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  เอาเอาเอาไปตีทำไมเล่าลูกโอ้โหนกยักษ์
เดี๋ยวมันตีตายเอาเด้อ
โอเคนี่ไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคมันมันมันเอ๋อละมันเอ๋อละ
โอเค ๆ
ใช่ระวังชุดแตกนะ
โอเคพี่ ผมจุ๊กให้
ได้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  นี่ล่ะยิงเข้าไปโอ้โห ค่าแม่งถึกชิบหายเลยอ่ะมันถึกมากอุ้ยนัดนัดละเท่าไหร่อ่ะนัดละร้อยปะ
ไอ้ ตาย ตาย ตาย
เออน่ามาตีนกแล้วตีนกแล้ว
เฮ้ย นกอย่าสวนนะ อย่าสวนนะ
ไม่สวนไม่สวนพี่สั่งละพี่สั่งละนี่ล่ะนี่ล่ะเอ้ย
โดนไปดิโดนไปดิ
นัด นัดละร้อยสองร้อยได้มั้ง ประมาณสองร้อยกว่านะโอเคมันมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันมันใกล้จะสลบแล้ว
เออ ไอ้มึงเป็นหมูแดดเดียว
นี่ล่ะนี่ล่ะ <laughs> ไปไหนเล่าไปไหนเล่า
เฮ้ย เดี๋ยว
มันมันจะ tame ค่อนข้างง่ายเพราะว่าพอเวลามันใช้ skill passive มันอะมันจะทำให้ค่าหิวมันลดเว้ยชัยเราแค่เราแค่ยัดเนื้อสักชิ้นสองชิ้นอะคือมันจะกินเร็วมากไอตัวเนี้ยแล้วมันจะ
เรียบร้อย
tame ง่ายมากเดี๋ยวดูดิเห็นปะขึ้นเร็วมากแล้วมันก็มี skill ที่พิเศษค่อนข้างพิเศษ
เฮ้ย มันกินไรจังวะ
ใช่ใช่มันกินไวเพราะว่าค่าหิวมันเยอะพอเรามันกดพอเรามันหิวอ่ะไอตัวเนี้ยไอหมูตัวเนี้ยพอเรามันหิวปุ๊บมันจะแบบมันจะต้องแลกแลกมาด้วยค่าไอเนี้ยเห็นปะมันจะแล้วชายลองกด E ค้างดูมันจะมี passive เห็นปะ enable passive healing พอกดเปิดอ่าพอเรามันเจอโอ้ย นี่นี่ พอเรามันเจอใครที่เป็นพวกเดียวกันอ่ะแล้วเลือดลดอยู่อ่ะมันก็จะหิวเพราะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าเราไม่เอามันไปทำอะไรมากแล้วเอาไว้ที่บ้านแล้วก็อัพแค่อาหารน่ะให้มันเพราะ
อ๋อดีเว้ย
Okay.
ว่ายิ่งค่าอาหารมันใช่อาหารมันแล้วมันก็ยืนฮิวเวลาไดโนเสาร์เรากลับมาจากที่ต่างๆชายลองเอานกคีบดูดิ
ให้มันยืน heal ใช่ไหม แล้วเราจะเอามันไปไว้ไหน? ได้ ๆ ๆ รอ
น่าจะถ้าจำไม่ผิดคีบได้มั้ง อ่าไปใช้เอาเอากลับบ้านไหม
อ่าได้พี่รอผมตรงนี้
ได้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  แล้วเดี๋ยวตัดตัดไปตอนที่ชัยคีบกลับมาเสร็จเลย มาสำรวจกันต่ออืมเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยนกขาว
อาเจนใช่ก็พวกเดียวกับเรานั่นแหละอาเจนทั้งหลายอุ้ยอาเจนเลเวลหกสิบนะโอ้เวลห้าสองตัวนี้เวลเวลยี่ยี่สิบ
ผมตีตายมาแล้ว
โอ <laughs> เค
อาเจนเราต้องยิ่งใหญ่ที่สุดในผืนป่านี้ไว้เว้ย
เฮ้ยเหมือนจะเจอแล้วว่ะชัยตัวเป้าหมายของ
เจออะไรครับ
part นี้นี่ไง Yutyrannus เห็นไหม เอ้ยไอไอไดโนเสาร์ตัวนี้มันมีความสามารถอย่างหนึ่งแล้วเสียงคำรามของมันก็คือจะเพิ่ม damage แล้วก็ลด damage ศัตรู
คีบแม่งเลยไหม
เพิ่ม damage แล้วก็ลดเกราะดิใช่ป่ะถ้าพูดไม่ผิดเออประมาณนั้นแหละคิดไม่ได้ฆ่าคาโน่ก่อน ตีคาโน่เอ้ยมันไม่เห็นเว้ยตีตีตีคาโน่เออบริวารมันหมดแล้วทีนี้แล้วชัยเดี๋ยวมันจะหอนใส่แล้วนกชัยจะบังคับไม่ได้นะต้องระวัง
โอเคผมผมบินออกแล้วผมบินออกแล้ว
ใช่ใช่ใช่พี่ไม่รู้ว่านกนกยักษ์พี่จะเป็นไหมแต่อาเจนอ่ะเป็นถ้ามันได้หอนอ่ะ
แล้วผมควรทำยังไงดี
เดี๋ยวพี่ดูก่อนโอเคมันตีนกยักษ์อยู่ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันวากใส่แล้วแต่พี่แต่แต่นกยักษ์ไม่บินหนีแสดงว่านกยักษ์ไม่กลัวแต่ถ้าเป็นอาเจน
แต่มีสถานะบางอย่างขึ้นบนหัวตัวนกด้วยนะ
ใช่ใช่ก็คือมันลดเกาะเราแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอามันไปไว้ใช่เดี๋ยวดูดูดูมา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 เราต้องใช้ประโยชน์จากนกยักษ์
Okay.
เป็นไหมใช่ไม่โดนใช่ป่ะเอออยู่ห่างๆไว้
ไม่โดนครับไม่โดนไม่โดนผมบินห่างไกลอยู่
ใช่ใช่ถ้ามันได้ถ้ามันได้คำรามใส่แล้วก็ซวยเดี๋ยวก่อนนะมันอยู่ไหนวะ
นี่อยู่ข้างล่างเลยพี่อยู่ใต้ตีนพี่เลยใช่ใช่ใต้ตีนพี่เลย
อยู่ข้างล่างเราใช่ป่ะโอเคงั้นจะต้องใช้สูตรนี้ไว้
มันกำลังมองอยู่
พี่จะต้องใช้สูตรนี้ เอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วใช่อ้า อ้าหลุดหลุดหลุดโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรใช่พี่มีพี่มีโล่อยู่ใช้โล่ได้อยู่ ใช้โล่ช่วยได้อยู่โอเคเฮ้ยมันมันหลุดหลุดแปลกๆว่ะ ไอตัวนี้
มันเอ๋อว่ะเอ้ยมันมา
เออมันเออเออมันมันไม่ตามด้วยนะงั้น
เนี่ยมาแล้วมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวดูก่อน โอ้ยเป็นไรวะเป็นไรวะเออว่ะหนีจริงๆว่ะโอ้ย
ใช่มันติดสถานะบนหัว
คุมไม่ได้เออคุมไม่ได้คุมไม่ได้คุมไม่ได้แย่ว่ะแย่ว่ะจับยากอยู่เอาไงดีวะอืม
กระหน่ำยิงแม่งเลยไหม
เออใช้ ได้เหรอวะมันมันต้องมีฐานเนี่ยแล้วพี่ไม่พี่เอา foundation มาปะไม่มี foundation ติดตัวมาถ้าวางฐานให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้น่าจะได้นะอืมอยากได้อะอยากได้มันเอาไว้ลงดันตัวนี้สำคัญเลยเดี๋ยวนะนกเราไปไหนวะ มันตามใครเอออยู่เฉยๆดิ มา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 ไปไหนแล้วอะชัยอยู่ข้างล่างใช่ปะพี่มองไม่เห็นเนี่ย
ไปไหนเดินไปในป่าเมื่อกี้พี่นี่นี่อยู่อยู่ข้างล่างแล้ว
เจอแล้ว มามามาพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วโอเคมุมเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมดีและเหลี่ยมดีแล้วชัยเฮ้พี่ยิงละหนึ่งนัดค่าสลบขึ้นเท่าไหร่สองร้อยยี่เท่ากับว่ายิงสิบนัดเว้ยชัย ชัยนกตก เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันเล็งมันเล็งพี่อยู่มันเล็งพี่อยู่
นก
ไปไหนละ
เอ้าผม ผมบินแล้วผมบินขึ้นไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยมึงมึงจะบินไปไหนของมึงเนี่ย
<laughs> อยู่ไหนอะชัยอยู่ไหนอะ
ไอ้ปุย
เฮ้ยกินข้าวแล้ว
ผมบินวนอยู่เนี่ย
อ่านั่นนั่นแหละโดนนั่นแหละโดนโดน skill มันนี่แหละ skill มันบังคับไม่ได้
ไอ้ปุยโดน
นี่ล่ะนี่ล่ะ โอเคเหลี่ยมดีแล้วพี่ได้เหลี่ยมดีแล้วโอ้ยยิงโดน <laughs> ยิงโดนนกตัวเอง
<chuckles> ตลกนะเนี่ย
นี่ล่ะ นี่ล่ะยังไงก็ต้องได้วันเนี้ยตัวเนี้ยต้องเอา Yutyrannus นี่ล่ะนี่ล่ะ ถ้าไม่ได้นกยักษ์ก็ไม่ได้จับง่ายๆโอเคมันวิ่งหนีละ
ผมหลอยเองผมหลอยเอง
อีกนัดอีกน่าจะอีกนัดสองนัดใช่พี่ลงจอดเลยมันไม่สู้แล้ว
อ่าโดนตูดไปหนึ่งนัด
น่าจะสลบไหมสลบไหมโอเค
เรียบร้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค เนื้อเอาไปสักเอ้ยชัยชัยมีเนื้อน่องป่ะ
เนื้อน่องโอ้ผมยัดไอ้นั่นไปหมดแล้วดิเดี๋ยวผมดูในนี่ก่อนดูในนู่นก่อน
เออแล้วตัวตัวนกยักษ์พี่ไม่มีหรอวะเอ้ยนกยักษ์พี่มีอยู่เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่เอาแล้วใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรได้แล้วได้แล้วเหมือนจะมีพายุฮะแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าไม่ขึ้นสถานะหนาวก็ยังพออยู่ได้เอ้ยตัวพี่มันหนักอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
แล้วเราจะเอามันกลับยังไงวะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
อ่ามาชัยระหว่างที่รอเดี๋ยวเราไปทำเจ้าสิ่งนี้ดีกว่าที่เราจะทำให้มันกลับไปได้ไปชัยเราขึ้นไปที่เสากัน
เอาแล้วอ่ะ
เนี่ยแหละเราไปที่เสาเราไปสร้างไอ้สิ่งที่จะเอ่อเขาเรียกอะไรเคยดูโปเกมอนไหมแหละเราจะไปทำเราจะไปโยนโปเกบอลใส่มันไปเราก็เก็บมันเข้าไปอยู่ในโปเกบอล
ว้าว
แต่ไม่รู้ว่าของจะครบไหมนะคริสตัลโพลิเมอร์โพลิเมอร์ไม่มีว่ะชัยน้ำมันเรามีอยู่น้ำมันมีอยู่เดี๋ยวใส่เข้าไปก่อนเลยน้ำมันเราจะสร้างสักสร้างหลายอันอยู่งั้นก็ไปสักห้าสิบอันก่อนแล้วก็เหล็กเข้าไปมีเหล็กแล้วก็มีหนังมีหนังแล้วก็ไฟเบอร์ไฟเบอร์ไปไฟเบอร์แล้วก็คริสตัลอืมมาเราไปหานี่ดีกว่าโพลิเมอร์โดยที่เราไม่ต้องสร้างปาชัยตามพี่มา
โอลิเวอร์ ไหน
เห็นปะเห็นชื่อพี่ไหมตามพี่มาน่าจะอยู่ริมริม
พี่ไปไหนวะ
เห็นปะ
เจอแล้วเจอแล้วเห็นแล้ว
โอเคอยู่ริมริมนี่แหละมันจะมีเพนกวินด้วยชัยมันจะให้โพลิเมอร์ดิบเราจะไป
จับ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 
จับเหรอ
<chuckles>
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิดแถวๆนี้แหละมันจะอยู่กันเป็นฝูงนี่ Yutyrannus เวลเท่าไหร่เฮ้ยตัวนี้เวลสี่แปดว่ะชัยน่าสนเออตัวนั้นมันเวลแปดไงเอาสี่แปดไหมล่ะเดี๋ยวพี่ฆ่าพวกนี้นี่ไหน
เอาอีกเหรอ
เออ นี่ไงเรานี่ไงเราฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน
เอ้าโดนกรีดใส่อีกแล้ว
โอ้ บินแล้วเหรอ
ไอ้นุ่นบินแล้ว <chuckles> นุ่นบินหลงเลย
นี่นี่นะอยู่ไหนวะเฮ้ยอย่าบอกมันตกลงไปข้างล่างอ่ะโอ้ไม่จริงไม่จริงโอ้โหแล้วตกอย่างนี้อ้าวอย่างนี้ก็บั๊กกันดิอ้าว
ใจเย็นนะไอ้นุ่นผมบินมั่วเลย
อ่าพี่รออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างนี้พี่บินหาไอ้ตัวที่มันเหมือนเพนกวินก่อนได้โพลิเมอร์ดิบแล้วเราจะได้ไปสร้างไอ้สร้างไอ้ไคโลไคโลพอดอ่า
มาแล้วมา
คาโนแมมมอสโอ้ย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 ติดอ๋อมีน้ำมันนะเนี่ยนี่น้ำมันนะเนี่ยอ่าเจอละพี่เจอละ
เจออะไรแพนกวิน
โอ้ยหมาหมาป่าจะกินเพนกวินโอ้ยไม่ได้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 ของผมครับของผม โอเคได้โพลิเมอร์มาร้อยห้าสิบเลย โอ้ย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 อาเจนเหรอ
ไม่ไงพี่ เพนกวินอยู่ข้างล่างเต็มเลย
ไหนอ่ะพี่ชัยชัยชัยเจอแล้วใช่ป่ะนั่นแหละนั่นแหละตีเลยตีฆ่ามันเลยแล้วก็เอามันมันจะ
ไอ้ตรงน้ำอะ ใช่ๆเจอแล้ว ๆ มันตก
drop โพลิเมอร์มามันจะเขียนว่า organic polymer เห็นป่ะ
อ๋อ Organic Polymer
ใช่ใช่มันจะใช้แทนโพลิเมอร์ได้แต่ว่ามันมันมันเสียได้ไงมันมี
Okay.
spoil time
ขอบ ขอโทษที่ต้องฆ่าครอบครัวหนูนะ
ใช่ใช่ตามนั้นเลยตามหาเลยตามหาเลย Yutyrannus ติด bug ว่ะพี่ว่าเอาตัวนี้ดีกว่าแถมมันติดเอ้ยชัยเหมือนจะเจอถ้ำว่ะ
มาร์กจุด
ใช่ป่ะมีถ้ำป่ะมันเป็นทางนี้น่าจะใช่ถ้ำแหละถ้าจำไม่ผิด อยู่เฉยๆก่อนนะ นกยักษ์ ใช่จริงๆชัยถ้าพี่เข้ามันจะดึงชัยมาแน่ๆงั้น mark
แน่นอนครับผม
งั้น mark จุดไว้ก่อนอ่าตรงนี้เป็นเดี๋ยวนะดูหน้าถ้ำเลยอ่าใช้ Awesome Card แล้วมันดีอย่างเงี้ยแหละหนึ่งเก้าจุดสามหนึ่งเก้าโอเคเป็นอีกถ้ำหนึ่งแล้วกันนะ accept โอเค
ถ้าเราเอาเพนกวินไปเลี้ยงที่บ้านเรามันจะตายไหมพี่?
ไม่ตายพี่ไม่แน่ใจว่ามันจะให้ผลผลิตไหมเหมือนในตัวอีกตัวหนึ่งมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะมันให้ผลผลผลิตเป็นปุ๋ยซึ่งเราจะต้องจับมันพอเราลงดันนั่นก็ Yutyrannus ปะ Yutyrannus นั่นเท่าไหร่เวลสิบหกโอ้พี่ว่าเดี๋ยวพี่เอ่อขออนุญาตจับ Yutyrannus อีกตัวหนึ่งแล้วกันเอ้ยเมื่อกี้เราเจออยู่ตรงไหนอ่ะ
พี่
ตรงนี้ปะ Yutyrannus เอ่อตรงหัวโค้งไหนอ๋อนี่นี่นี่จำได้แล้วอยู่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวนะเอ่ออยู่ในร่องนี้แหละชัยใช่ปะตัวเมื่อกี้อ่ะที่เราเจอนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
นี่ ๆ ๆ ๆ ติดบั๊ก ติด
เห็นปะใช่เห็นปะใช่อยู่ไหน
เห็น ๆ ๆ ๆ
โอเคใช่ไหมได้ไหมวะเราเกาะตรงนี้ได้ไหมเห็นปะวะมุมนี้เห็นไหมวะ เห็นไหมเห็นไหมเอ้ยเห็นอยู่อยู่เฉยอยู่เฉยลูกเอ้ยมันจะหอนปะน่ะมันจะหอนปะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องนุ่นปิวนะบอกเลยโอเคยิงโดนอยู่มันมองหน้าวะ
เออ ชิบหาย
ใช่
ครับ สวัสดีครับ <laughs>
ใช่ ใช่ใช่อยู่เฉยใช่พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
โอเค มันมันไม่ตีมันไม่ตี
โอเค
มันไม่ตี มันไม่ตี <laughs> ยิงได้
พี่คีบมาแล้วเอ้ยชัยยิงได้ปะชัยยิงได้ปะ
ๆ ๆยิงได้
เอ้ย
ยิงได้ ๆ มันไม่ตี ไม่ตี
ไม่ไม่หมายถึงพี่คีบชัยอยู่เนี่ยชัยยิงได้ปะอ้าวชัยอยู่ไหนอะ
ผมพี่ไม่ได้ขี้ผม ผมร่วงมาแล้วพี่ ผมยืนยิงอยู่ข้างหลัง ข้างหลังเนี่ย
ปั๊บเอาใหม่ยิงได้ปะตอนนี้ยิงได้ปะ
ได้ ๆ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 
เฮ้ยโอ้ยสูตรนี้มันเฮ้ยเดี๋ยว
โอเคยืนตรงนี้ เหยียบนี้อ้าว
<laughs>
ร่วง อา สวัสดีครับพี่ เจออีกแล้วนะ
แล้วมันไม่กัดด้วยนะเออตลกว่ะโอเคอ๋อถ้าถ้าถ้าต้องให้พี่อยู่บนบังเหียนมันไม่งั้นมันจะปล่อยโอเคโอเคได้ได้เอ้ยโกงเลยนี่หว่า
พี่เดินหน้าอีกนิดหนึ่งเดินหน้าอีกนิดหนึ่ง เดินหน้าอีกนิดหนึ่ง
เดินเดินหน้าหรือถอยหลังเลยดูดิอย่างเงี้ย
อ่าอา ตรงนี้ ตรงนี้ พอแล้ว พอ ๆๆโอเค
โอเคไหนวะ
หยอดเรื่อยๆ
เอ้ยสูตรสูตรนี้มันโกงว่ะ
เจอตัวไหนก็ลากแม่งมาติดตรงเนี้ย
ไม่ประเด็นคือมันคีบชัยไงแล้วให้ชัยยิงอ่ะดูเดอย่างโกงเลยเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ
<chuckles> ไปไหนไม่ได้เลย มึงอยากกินกูล่ะสิ
<laughs> เท่าไหร่ละค่าค่าสลบเท่าไหร่ละ
ยังไม่เห็นเลยพี่ อา เรียบร้อยไปแล้ว เอ๊ย ยัง ยัง สลบเปล่าวะน่ะ
เดี๋ยวพี่ดูให้แต่พี่ต้องถอยวะขยับนิดนึง
ส่องตูดมันอยู่
พี่คีบอยู่ปะเนี่ยคีบอยู่ปะ
อาคีบอยู่พี่ คีบอยู่ คีบอยู่ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ดูให้
ดูไปเลยพี่ ไม่เป็นไร ผมยิงอยู่
โอเคเอ้ยมันมันมันไม่นี่แล้ววะงั้นเดี๋ยวพี่ช่วยยิงอีกแรงเฮ้ย reload กระสุนอยู่ไปดีไปดีไม่รอด
ยิงตูด ยิงตูด
ไม่รอดหรอกงานเนี้ย เออ
เออๆ นี่เข้าหน้าไปดิ
นี่ยิงเข้าหัวไปดิเข้าหัวไปดิติดบั๊กเฉยอ่ะเออโกงว่ะเราโกงนี่หว่า
เข้าปากไปดิ
นี่อ่ะ นี่นะนี่อ่ะเอ้ยมันโยกหลบว่ะมันโยกหลบอ่ะอ่ะ
<chuckles>
<laughs> ไปไหนไม่รอดยังไงก็ไปไม่รอดอย่างเงี้ยห้าพันแล้วใช่อีกประมาณห้านัด
ได้ ๆ ๆ เดี๋ยวยัดเข้าหัวมันเลย
ไอตัวนี้มันจุดอ่อนยิงหัวมันไม่เป็นอะไรนะ
นี่ไง ใช่เหมือนกับ Damage ไม่เพิ่มขึ้นเลย
มันมันยี่สิบหกเออต้องไหนดูยิงตรงแขนมันดิแขนก็ไม่ขึ้น
ไหนสรุปมานี่ซิ
สลบแล้วอีก อีกอีกนัดหนึ่งน่าจะสลบแล้วใช่
อา ยิงแล้วพี่ยิง
โอเคสลบเรียบร้อย
โอเค
ใช้เอาอาหารไปป้อนเลยแล้วเดี๋ยวพี่ลงไปคีบใช้
โอ้ ได้แล้ว ๆ โอเค เนื้อน่อง โอเค มีอยู่
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กด mark ไว้แล้วเดี๋ยวเราเอาโพลิเมอร์ที่เราได้มาไปนี่พอดีเลยคนละตัวอ่า
ฉันหน่อย คีบฉันหน่อย
ยู Yutyrannus อีกตัวหนึ่ง tame เสร็จแล้วนะส่วนตัวนี้ก็ยังไม่ขึ้นโอเคลองดู
คีบฉันหน่อย คีบฉัน
อยู่ไหนโอเคกด J ก็ได้ถ้างั้นอ่ะกด J เลยใช่
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวยิงเอาก็ได้พี่พี่ลงมาอีกนิดหนึ่ง
ใช่ไม่ใช่ ลองไม่ลองกด J ดู
กด J นะครับ
โอเค โอเคไปหาใช่แล้ว
อันนี้
ได้ปะ
ลงมาอีกนิด ลงมาอีกนิด
ถ้างั้นก็ต้องยิงถ้างั้นก็ต้องยิง crossbow โอเคสวยไปไปทำ Chiropod กันแล้วเดี๋ยวจับไอ้นี่กลับบ้านแล้วก็น่าจะปิด part แล้วง่ายนะ
ได้อยู่ อย่างเงี้ย
<laughs> ถือว่าโอเคอยู่นะโอเคมาอ่าได้มาแล้วโพลิเมอร์โพลิเมอร์อ้าวไม่ได้อยู่ที่ตัวเราอยู่ที่นกนกยักษ์
อยู่ซื่อๆ
ปั๊บ
หน่อยแม่
หนึ่งสองได้กี่อันอ๋อสร้างได้ทีละอันอยู่ไหน
นี่พี่ผมทิ้งแล้วพี่
โอเคได้ได้จัดไปมันสร้างได้ทีละอันต้องรอหน่อยมันกดทีเดียวไม่ได้เฮ้ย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 ทำไมเสียงมันเหมือนอัพโหลดอะไรเลยวะอุ้ยตกใจหมด
ไหน ไหน
ไม่นึกว่าดันเปิดไงแต่เราของไม่มีนะเนี่ยชายมาดูเห็นปะของที่มันต้องใช้เห็นปะมันจะเขียน artifact ทั้งสามอันเห็นปะถ้าเราเอา artifact ทั้งสามอันนี้มาเราก็จะไอ้นี่ได้เราก็จะเปิดประตูแล้วก็ไปเจอกับบอสลิงตัวนี้ได้เว้ย
โอ้ น่าลุยว่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะต้องตามเก็บเมื่อกี้เราก็เจอถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งด้วยโอเคใช้มาเอา Chiropod เก็บไว้
ไหน
อย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไปห้าอันพี่มีทั้งหมดกี่อันแล้วตอนนี้พี่มีสามอันเดี๋ยวสร้างคนละห้าก็น่าจะพอได้โอเคไปอีกอันหนึ่งคนละห้าน่าจะพอละโอเคเจอแล้วมาชัยพี่จะสอนวิธีใช้ไอไอตัว Chiropod ที่เราได้มา
ได้มาเลย จัดไป
นี่มันจะมันจะลองลองถือดูหรือยังเอาไว้เอาไว้ที่เลขก็ได้นะหรือจะกด E ใช้ใช่ป่ะแล้วสิ่งนี้เราเอาแล้วก็เข้าไปใกล้ๆตัวมันแล้วให้ชื่อมันขึ้นหรือไม่ต้องขึ้นก็ได้แล้วก็คลิกซ้ายทีเดียวอ่าแล้วรอแป๊บหนึ่ง้
อะ ผมถือไว้แล้ว อา โอ
รอแป๊บนึงต้องคลิกซ้ายแล้วรอแป๊บหนึ่งด้วยมันจะขึ้น
เรียบร้อย
Okay.
แสงสีฟ้ามานี่แหละแล้วแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะโหลดเข้าไปในอยู่ใน Chiropod
อืม
แล้วของมันก็จะ drop ถ้าเราใส่อะไรให้มันไว้แบบอย่างพวก R หรือแบบ mod อะไรแปลกๆเราก็ต้องเก็บด้วยไม่งั้นเราห้ามลืม
แล้วไอ้ตัวที่ผมเก็บมาได้เนี่ย ผมจะจับอีกตัวหนึ่งได้ไหม หรือผมต้องไปไว้ที่ไหน?
ก็กดเก็บไว้ในกระเป๋าเราเลยครับเก็บไว้ในกระเป๋าเราใช่ป่ะใช้แล้วก็ใช้อันอื่นถ้าเรามีหลายอันเรามีหลายตัวก็ไปเก็บได้หลายตัว
อ๋อ โอเครู้เรื่อง
อ่าแล้วแต่ว่าพอเราโยนปล่อยอ่ะมันมีข้อเสียอยู่คือถ้าเราโยนปล่อยปุ๊บอ่ะเราโยนออกมาตัวหนึ่งใช่ไหมมันจะต้อง delay ห้านาที
อ๋อ
ถ้าเราถ้าเราโยนมันไปเลยอ่ะมันจะมันจะสลบออกมาเลยเหมือนแบบเป็น
อืม
cryo sickness อ่ะเป็นโรคเป็นโรคอีกโรคนึง
<chuckles>
เออก็คือใช่ใช่ก็คือมันกันเราแบบว่า
แปลกดีว่ะ
spawn แบบเยอะๆไง โอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลงลงไปจับตัวนี้โอเค ไคโลมา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มีดิ้นมีดิ้นมีดิ้น
ใจเย็นลูกพ่อใจเย็นลูกพ่อกระโดดไปทับมันเนี่ยนั่งร้อง โอเคเฮ้ยเชี่ยตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำนี่หว่าถึงว่ามันวิ่งขึ้นมาไม่ได้
ใช่มุดลงไปข้างล่าง
ปะใช่ ไปบ้านกัน มาเดี๋ยวเรามาลองใช้ไอ้เจ้าไคโลพอดตัวนั้นดูไว้ใช้ว่ามันใช้ยังไงพอโยนปุ๊บมันก็ออกมาเลยอ่ะก็ใช้ง่ายๆลองมาดูแต่เดี๋ยวพี่จะมาบอกสถานะของพวกมันว่ามันบวก damage อะไรบ้าง โอ้ยเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะใช้กดไรอ่ะอุ้ยอุ้ยเป็นไรอ่ะ
กด J พี่
อ่านั่นแหละบอกแล้วอย่ากด J เป็นไงล่ะเรียบร้อยของดี
หมดเลยเหรอ?
<laughs> ใช่บอกแล้วต้องกดทีถ้าอยู่ได้อยู่ที่บ้านอ่ะ
โอ๊ย ๆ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 
กด U เด ก็ตกใจว่ามันไปไหนวะ
<chuckles> เล็กหยุด
กด J ให้มันวิ่งมาขึ้นข้างบนให้หมด มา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  โอเคฮะ มาแล้วก็เรามาลองไคโลไอตัวใหม่ที่เราได้มา Yutyrannus ที่จะขว้างแล้วนะ ไป อ่านี่แหละออกมาปุ๊บแล้วแล้วชัยลองขว้างดูมัน มันจะมีสถานะทางขวาขึ้นเว้ยพอเราชัยขว้างกดยัง
Okay. นี่ไง มาแล้ว
อ่าแล้วมันจะมีทางขวาเห็นป่ะเป็นรูปไดโนเสาร์นอนหลับอ่ะ
อา ๆ
นั่นแหละนั่นแหละมันมันคือสถานะที่กันเอาไว้ว่าห้ามให้เราขว้างอีกอันหนึ่งถ้าเราขว้างอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะโผล่มาปุ๊บมันจะสลบเลยถ้าค่าสลบ แปดพัน ก็ต้องรออ่ะรอจนกว่ามันจะตื่น เอาละก็จบลงไปแล้วสำหรับ Ark Survival ใน อี พี นี้ใครที่ชอบคลิปแนวนี้และไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดๆไปนะครับผมบ๊ายบายครับ
Wow.